เซ็กกับรอยสักเลือกอะไร
เซ็กครับ
เป็นคนหมกมุ่นไหม
หมกมุ่นครับ
หนึ่งถึงสิบ
สิบครับ
กี่รอบต่อวัน
สี่ครับ
เราก็เป็นคนเหมือนกันนะไอ้เหี้ยเคยเปย์มากสุดเท่าไหร่ภายในระยะเวลาเร็วที่สุดอะ
เดือนหนึ่งสองแสนกว่าบาท
พี่แบงค์สวัสดีค่ะ ก็คือเปย์แล้วเราก็ไม่ได้หวังได้เขาหรอก
ก็หวังนะครับ
<laughs> คนคุยมีไหมตอนนี้
มีครับ
ประมาณ
ไม่ได้
มีเพื่อนไหมติดต่อพี่สักคนหนึ่งได้ไหมเอาดิมาเลยออกจากเรียนแหละ
มีครับ เพิ่งออกมาด้วย ออกจาก
สวัสดีค่ะพบกับรายการทรงเออีกแล้วนะจ๊ะเป็นยังไง อี พี ที่แล้วก็คือน้ำลายสอกันเลยจะบอกว่า อี พี นี้คือแซบเลยแซบกว่าใครทั้งหมดที่ผ่านมามันก็จะมีความหล่อแต่ อี พี นี้ตรงเทปพิธีกรที่สุดกินได้ไม่ติดอย่างนี้เลยอันแนะนำตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ แบงค์ครับธนกิจ
ชื่อแบงค์ธนกิจ
อายุยี่สิบห้าครับ
อายุยี่สิบห้าส่วนสูงเท่าไหร่สูง หนึ่ง
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ร้อยห้าสิบเจ็ดน่ารักถือว่าเป็นแบบกระทัดรัดมันไม่มีผลต่อแนวนอนอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ
ปกติเราบ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยใช่ไหมเฮ้ยคุยรู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยมาถึงก็บ่อยเลยรู้จักคำว่าทรงเอใช่ไหม
รู้จัก
ทรงเอของแบงค์คืออะไร
เป็นสัตว์กีฬาป่ะครับ
อะไรวะ
วิ่งยาประมาณนี้ ประมาณนั้น
<laughs> แล้วเราคิดว่าเราเป็นทรงเอไหม
ใช่ครับ
เคยมีคนเรียกเราว่าทรงเอปะ
มีมีครับ
ทำไมเขาถึงเรียกเราว่าทรงเอเคยถามไหม
การแต่งตัวครับ
การแต่งตัวทรง เอ option ต้องมีอะไรบ้าง
กระเป๋าเสื้อผ้า
กระเป๋าต้องคาดอกเสื้อต้องเป็นแบรนด์ไหนบ้าง
นาฬิกาซีซีเฟส
ซีซีเฟดแชป
เพย์บอยแจ๊บ
อ่ะเพย์บอยกางเกงเดฟสะดุ้งเลย
แจ๊บ ไม่ไหวนะ
อะไรเงี้ยเรียกของเราเนี่ยการแต่งตัวถือว่าทรงเอไหม
ส่งเอครับ
จริงเหรอแฟนเราต้องเป็นทรงซอไหมหรือว่าใครก็ได้ใครก็ได้เลยคิมิโนโตะได้ไหม
ไม่ครับ ใครก็ได้ ได้ครับ
คิแมโนโตะ อันนี้ก็ก็แบวไปอย่างเงี้ยแต่ก็ชอบแบบปกติทั่วไปเลย
ปกติทั่วไปครับ
เขาบอกว่าทรงเอจะต้องมีรถคู่ใจเรามีไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับแท็กซี่ก็ได้ครับเดินครับ
เราขับรถอะไร จริงเหรอมึงเดินจากนี้ไปภูเก็ตไปเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เครื่องบินก็ได้เลยไม่จำเป็นต้องมีรถก็ได้ครับ
เครื่องบิน อ๋อไปกินคนข้าวก็นั่งเครื่องบินไปขอให้ทิ้งได้ไหม <laughs> ไม่มีรถคู่ใจแล้วคิดว่าทรงเอต้องขับรถประมาณไหน
ไม่มีไม่มีครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่ผมชอบส่วนมากจะ
ท่อต้องดัง
ไม่จำเป็นก็ได้ครับ
เพลงที่ฟังเป็นสไตล์ไหน อี ดี เอ็ม สามช่า
สามชาครับ
เท่านั้น
เท่านั้น
ย่อแบบ จมูกต้องขาวไหมทรงเอเราคิดว่าไม่ต้องขาวแล้วเช็ดแล้ว
ไม่ขาวครับ ฟันเขียว
<laughs> รวบแน่ๆไอ้เหี้ยเขาบอกว่าทรงเอเนี่ยจะเป็นขวัญใจด่านตรวจ
จริงครับ
อย่างเราขับรถไปสิบด่านตำรวจเรียกกี่ด่าน
แปดครับ
เรียกลุงไปทำอะไร
ตรวจเยี่ยว
ก่อนเลยไม่ต้องถามว่ามึงไปไหนเคยให้ตำรวจไหม
ก่อนเลยไม่ต้องถาม ไม่เคยครับ
อยากให้ไหม
อยากอยู่
<laughs> ไม่รอดแน่ <laughs> ก็ถือว่าโดนกับทุกด่านด้วยทรงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยโลทรงเอเนี่ยมันต้องมีรอยสักแบงค์มีรอยสักไหม
ทุกด่าน ใช่ครับ มีครับ
ตรงไหนบ้างคะ
ทั้งตัวเลยครับ
เป็นแขนสั้นแขนยาว
แขนสั้นครับ
แล้วทำไมไม่สักแขนยาวอ่ะ
ก็อยากจะสักอยู่แต่ทำงานลำบาก
ตอนนี้แบงค์ทำงานอะไรอยู่
ทำงานขนส่งครับ
ขนส่งที่หนึ่งก็คือสักไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้าพี่จะสักเป็นสายเดี่ยวได้ไหมเป็นทรงแบบเอสุภาชัยอย่างเงี้ยเหรอยี่ดอกก็ไม่ได้ป่ะรอยสักรอยแรกคือตรงไหน
ได้ครับ ปอกขาครับ
ทำไมถึงสัก
เห็นพี่สักแล้วสักตาม
ประมาณอายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่ครับ
โอ้โหมึงนี่มันเด็ด <laughs> ก็ประมาณมสอง
ใช่ครับ
สักมือหรือสักเครื่องคะ
สักเครื่องครับ
สักเครื่องเลยก็ลงขาเลยแล้วที่บ้านว่าไหม
ลงขาเลย ก็ว่าครับ
แล้วเราก็แบบหยุดสักเลย
ไม่ครับหลังๆก็ขอตังค์เขาสัก
อ๋อแม่ก็จิ้มกันสนุกสนนานเลยที่บ้านก็ถือว่าเปิดกว้าง
<laughs> เปิดกว้างแล้วครับ
ก็เลยสักเต็มที่เลยแล้วรอยสักที่คิดว่าสวยที่สุดในร่างกาย
แขน
มีก็คือเป็นสักแขนสั้นแล้วก็มีตรงขาเกงในได้ไหมมีไหม
ใช่ครับ ไม่มีครับไม่ได้ใส่
สวัสดีจ่าอะไรเงี้ยไหมไม่มีไม่ได้มีกันนะ
ไม่ได้ใส่ครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ
เฮ้ยมาดิสัก คิดยังไงกับมีคนบอกว่าอู้ถ้ามึงสักทั้งตัวอย่างเงี้ยมึงจะเป็นนายกไม่ได้เป็นนู่นนี่นั่นไม่ได้เราคิดว่าเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวครับ
จริงเหรอ
ไม่สักเห็นเป็นนายกกันเต็มเลย
แล้วเราคิดว่าคนที่เป็นนายกเนี่ยไม่เอาดีกว่าเนอะเดี๋ยวจะไปกันทั้งคู่อันนี้เราจะไม่พูดสักไม่สักแล้วอะเขาเลย
แล้วแต่เขาปล่อยเขาอยู่ไป
เราคิดว่าเราคบกับแฟนมาเจ็ดปีมีอะไรดีขึ้นไหม
ไม่ดีครับไม่ดีเลยเลย
ไม่ดีใช่ป่ะได้ข่าวว่าแฟนซื้อเรือดำน้ำ
โอ้ให้มันอะไรไป
อยากถามไหมว่าซื้อมาทำอะไร
ไร้สาระมากเลย
แฟนมึงนี่เอาแต่ใจนะเนี่ย
ไล่ก็ไม่ไปสักที
มันรักมึงไง
ไปเถอะ
อ่ะถ้าต้องเลือกระหว่างเซ็กกับรอยสักเลือกอะไร
เซ็กครับ
เป็นคนหมกมุ่นไหม
หมกมุ่นครับ
หนึ่งถึงสิบ
สิบครับ
กี่รอบต่อวัน
สี่ครับ
เราก็เป็นคนเหมือนกันนะไอ้เหี้ยเราคิดว่าจุดของเราตรงไหนอะเซ็กซี่ที่สุดมันเขาเรียกว่าไงจุดขายของเราอะไรอย่างเงี้ย
หน้า
หน้าเรามันเป็นยังไงคิดว่าเป็นเวลายิ้มเหรอเรายิ้มพิฆาตอย่างเงี้ยเหรอถือว่าเป็นคนแบบว่าขี้ทะเลนทะเลนอย่างเงี้ยเหรอมีเพื่อนไหมติดต่อพี่สักคนหนึ่งได้ไหมเอาดิมาเลยออกจากเรียนแหละ
เวลายิ้ม ใช่ มีครับ เพิ่งออกมาด้วย ออกจากคุก
เพื่อนมึงนี่เข้าไปข้างในกันหลายคนนะเนี่ยตอนเรียนแบงค์เรียนจบอะไรคะถามได้ไหม
มหนึ่งสองเดือนครับ
พอแล้ว
พอแล้ว
ตอนเรียนเกรดเป็นไงบ้างสี่เก้าห้าสองห้าหก
โอ้ห้าหกครับ
ถามจริง wonderful เขาบอกว่าทรงเอเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องประดับเราปกติไหมเลย
เดิมๆครับ
เดิมๆเลย ขอหมอนหน่อยจุกทองอีโนก็ได้อีเฮ้ยก็เป็นสไตล์นี้เลยเหรอมีแฟนไหมตอนนี้
ใช่ครับ ยังครับ
ชอบผู้หญิงสเปคแบบไหน
ไม่มีสเปคครับ
ใครก็ได้เดินมาได้หมดเลยอย่างเงี้ยหรอ
ได้ครับขอแค่คุยรู้เรื่อง
อย่างเดียวคุยไม่รู้เรื่องได้ไหม
ได้ครับ
พี่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยตอนนี้ <laughs> ก็ถือว่าเราก็ไปแบบใช้ชีวิตแบบนี้มาปกติเลย
ใช่ครับ
มีเรื่องบ่อยไหม
บ่อยครับ
มีคนเคยบอกว่าหน้าเรากวนตีนปะ
มีครับ
แล้วเราซัดเลยปะ
สัตว์อารมณ์ร้อนครับ
จริงเหรอ จริงเหรอเป็นคนอารมณ์ร้อนพี่ขอโทษเด้อพี่พี่ก็แค่สัมภาษณ์ไปงั้นไม่มีอะไรเป็นคนขี้หึงไหม
ขี้หึงครับ
ขนาดไหนหนึ่งถึงสิบ
เก้าเลยครับ
เคยหึงที่แรงที่สุด
บีบคอ
ร้องดิครับไอ้สัตว์เงี้ยเหรอแปลว่าไง
บีบคอบีบคอจับได้ว่าคุยกับผู้ชาย
บีบจนตายเลยหรือว่าบีบให้
ไม่ตายไม่ตายแล้วยั้งมือครับ
แล้วคนนั้นทำยังไงไปเลยทีเดียวไปเลย
ก็ไปครับ ทีเดียวไปเลยไม่เอาเลย
แสดงว่าเราไม่ค่อยมีเหตุผล
ไม่มีครับหึงคือหึงเลย
มึงตีแล้วที่โสดอะกูว่าไม่งั้นอีดอกตายห่ากันแน่แบงค์อยู่แถวไหนบ้านอะ
อยู่เพชรเกษมครับอยู่หนองแขมเลยครับฝั่งชานเมืองเลยใช่
อ๋อฝั่งธนฝั่งโน้นอ๋อเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายกันที่ร้านชาญบางกอกน้อยนะคะก็ถือว่าใกล้ใช่ไหมเออก็ถือว่าเป็นตรงเอฝั่งธนใช่ป่ะเรามีกลุ่มมีก้อนไหมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
มีมีครับ
ตอนเด็กเคยแบบผ่านประสบการณ์เกือบเอแต่เป็นแว้นมาก่อนปะ
เคยเป็นแบนครับ
ชอบความเร็ว
ชอบครับ
อันนี้อาจจะดูเกรงไปนิดนึงเรามีคำถามไหมคำถามให้น้องรู้สึกว่าแบบให้หายเกรงหน่อยเนอะมันจะได้รู้สึกไม่ต้องยิ้มเขินไปนะพี่โสด
เคย
ผัวพี่ไม่อยู่อ่ะอันนี้คือคำถามที่แบงค์จะต้องรู้สึกว่าชิลๆง่ายๆเขาเรียกว่าคำถามสามวิถ้าตอบผิดตำรวจรวบเลยนะตำรวจคือรออยู่หน้ารถกองทิปสองอยู่ในน้ำอีกสามเริ่มนะตอบด้วยความสัตย์จริงจับมือเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยแต้มด้วย อ่ะโอเคนิ้วยาวได้อ่ะโอเคนะเริ่มนะจริงจังนะเก่งปะเนี่ยเก่งเหรอมือซ้ายหรือมือขวา
ขวาครับ
พาดขึ้นพาดลง
ซ้ายครับ
<laughs> เอาไม่แบงค์ใจเย็นๆอ๋อมือซ้ายหรือมือขวา
ก็ซ้ายจริงๆอ่ะ ขวาครับ
พาดขึ้นพาดลง
ลงครับ
บ็อกเซอร์หรือเกงใน
บ็อกเซอร์ครับ
outdoor หรือ indoor
เอาดอครับ
เสร็จช้าหรือเสร็จเร็ว
ชาครับ
หน้าท้องหรือหน้าเรา
หน้าเราครับ
ขึ้นคร่อมหรือโดนคร่อม
ขึ้นคล่อมครับ
หวานหรือขม
ผมครับ
ซาดิสหรืออ่อนหวาน
ตาดิดครับ
one night หรือผูกมัด
ผูกนับ
เล็กสั้นหรือใหญ่ยาว
เล็กสั้นครับ
ตกแต่งหรือ basic
เบสิกครับ
ผู้หญิงหรือกระเทย
ผู้หญิงครับ
เฮ้ยแค่นี้ bye bye รายการนี้เราพอแค่นี้เอาจบแล้วอ่ะอันนี้คือจบแล้วคำถามเคยมีแบบว่าแบบพี่มาจีบเราไหม
มีมี
มีกระทงกระเทยมาจีบอะไรเงี้ยแล้วเราทำยังไงเตะ
มี ไม่ไม่ครับก็คุยปกติครับ
คุยปกติก็ถือว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเคยเป็นผู้หญิงแบบไหนที่เราไม่ชอบเลยที่เขาเคยเข้ามาจีบเราอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เสนอตัวครับ
อ่ะแล้วถ้าออกรายการนี้ไปมีผู้หญิง
เออมันมีนะมันมีแบบอยากได้อะไรเงี้ยไม่ชอบ
ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ครับ ชอบจีบเองครับ
อ๋อเป็นคนชอบจีบเองมากกว่าแล้วถ้าจีบเองแล้วอีนั่นมันเล่นตัวแม่งเลยอะไรเงี้ย
ปล่อยครับ
ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
มึงเข้าใจยากอยู่นะไอ้เหี้ยเทคนิคการจีบแบบไหนที่รู้สึกว่ามัดใจเลย
พาไปกินข้าว
พาไปกินข้าว
ดูหนังโอนตัง
อ๋อแล้วใส่เปย์เหรอจริงเหรอเป็นคนถือว่าใส่เปย์ไหมเคยเปย์มากสุดเท่าไหร่ภายในระยะเวลาเร็วที่สุดอะ
เดือนหนึ่งสองแสนกว่าบาท
พี่แบงค์สวัสดีค่ะ
<laughs>
ก็คือเปย์แล้วเราก็ไม่ได้หวังได้เขาหรอก
ก็หวังนะครับ
<laughs> ก็คือไปใส่เปย์เลยแล้วถ้าสมมติแบบนัดเขาไปกินข้าวแล้วแบบพาเพื่อนมาเลยห้าหกคนอย่างเงี้ยวันแรกเลยเราจะคุยต่อไหม
คุยครับ
โอ้เรามันใจป่านะเนี่ย
ไม่ได้เขาได้เพื่อนเขายังดี
โอ้โห เออกูจำไว้ดอกอ๋อเวลาจีบใครอย่ายิงแค่ตัวเดียวถ้ายิงอะไรตัว
ใช่ พามาเยอะยิ่งดีมีตัวเลือกเยอะ
เออไม่ใช่คนดีไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะต้องจำเอาไว้แล้วแต่พี่จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าแบงค์เป็นคนชอบไปจีบก่อนพี่มีอะไรจะแนะนำแบงค์เราไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรงสมมุติว่าบางทีเราก็จะแบบเพิ่งตื่นหรือยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะคุยเป็นเจอหน้าเจอตากันอะมีแอปนี้นี่อันนี้ชื่อว่าแอป HelloYo หมายความว่าสมมติถ้าแบงค์จะคุยกับเขาใช่ไหมเขาก็จะมีแบบขึ้นมาแบบเป็นห้องนู้นห้องนี้มีห้องสัมพันธ์แบงค์ก็เลือกดูได้เลยมีห้องหาคู่เราน่าจะชอบห้องแสดงโชว์โชว์แบบเป่านกหวีดโชว์เป่าลูกดอกเคยดูไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แบบนั้น <laughs> มีห้องแสดงโชว์ห้องเกมแล้วก็ห้องแบบเยอะแยะมากมายสมมติเนี่ยก็จะมีแบบเป็นสไตล์นี้ถ้าเราชอบแบบไหนเงี้ยเราสามารถสร้างห้องขึ้นมาแล้วก็เรียกทุกคนเข้ามาคุยกับเราได้จำไว้เทคนิคเสียงเพราะหน้าเหี้ยจำเทคนิคพี่ไว้มันต้องเสียงดูแบบดูไม่จริงจังอันนั้นจะหน้าตาดีเพราะเวลาพี่คุยอะเสียงพี่สว่างมาก <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้แอป HelloYo นะคะเอ็นจะบอกว่าหลายๆคนน่ะไม่รู้จักอันนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าจะดังในกลุ่มที่แบบว่าคนที่แบบเฉพาะกลุ่มจริงๆอะเอ็นจะบอกว่าณตอนนี้เขาเปิดตัวแล้วก็บอกว่าแอปเนี้ยมีมานานถึงสี่ปีเพิ่งครบรอบไปวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้เองนะคะใครสนใจไปโหลดมาใช้เลย HelloYo มีทุกห้องมึงอยากจะห้องอะไรก็ตามแต่จะบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าแบบลูกหลานจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันไม่ทะลึ่งตึงตังแน่นอนเพราะก็จะมี user คอยเตะตลอดว่าแบบอีนี่ทำตัวไม่เหมาะสมนั้นนู่นนี่นั่นเขาจะเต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 ะตลอดแล้วก็ข่าวดีสำหรับตอนนี้คนที่ชอบแข่งเกมไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี ตอนนี้นะคะมีการแข่งขันแบบชิงเงินรางวัลมากกว่า สามหมื่น บาทนะคะแล้วก็ในทุกๆเดือนจะมีดารงดารานักร้องนักแสดงเนี่ยเข้าไปคุยด้วยกันตลอดใครสนใจก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยแบบนี้แต่ถ้าแบงค์แบบคุยกับอีพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอกทักหาพี่ได้โดยตรงมีคนเคยบอกว่าเราหยิ่ง
มีครับ
มันตึงเองหรือว่ามันแบบเก๊ก
มันเป็นของนี้ครับ
เป็นคนตลกปะ
ตลกครับแต่
อย่างสีเหลืองเนี่ยอะไร
yellow ครับ
เอ้ยได้เหี้ยเอ้ยตลกแค่นี้ตลกแล้วพี่เป็นคนขำง่ายมากชอบผู้หญิงตลกหรือชอบผู้หญิงแบบ วางตัวแบบเจ๊
ชอบผู้หญิงตลกครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมะม่วง mango
อยู่ก็อยู่ๆก็ตลกเหรอ
อยู่ตลกสมมติแบบพาผู้หญิงคนหนึ่งเข้าบ้านเราชอบเขามากแล้วเราแบบตรง taste เราทุกอย่างเป็นผู้หญิงตลกเงี้ยแบบแนะนำพ่อแม่รู้จักแล้วแบบแม่แบงค์สวัสดีค่ะอย่างมะม่วงอย่างเงี้ยเราทำไง
ไม่โอครับ ไม่โอ
แม่มึงตอบ mango ไม่โอเค
ไม่โอเคไม่โอเคกับแม่นะ
ก็คือชอบผู้หญิงตลกแบบนี้ก็สเปคก็คือใครก็ได้ที่คุยแล้วสบายใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดาราชอบใครเป็นพิเศษ
ผู้หญิงเหรอ
อ๋อ
ดิวครับ
ดิวอริสราพี่กับดิวเดินมาคู่กันเลยเลือกใคร
ดิวครับ
พี่กับดิววิ่งกันมาเลยวิ่งแข่งกันมาเลย
ดิวครับ
ยังดิวอยู่ดิวออกทรงเอไหม แสดงว่าเพราะผู้หญิงที่มาดูเซ็กซี่หน่อยๆอย่างนี้เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่
ใช่ครับ เนี่ย
ดิวกับอีคนนี้วิ่งมา
เลือกพี่คนนี้ก็ได้
เอ้ยกูไม่สวยตรงไหนดอก ชอบผู้หญิงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเล่าประสบการณ์นี้ให้พี่ฟังหน่อยครั้งแรกไม่ต้องพูดชื่ออายุประมาณเท่าไหร่
สิบสาม
หรือตอนนั้นอะ
เลย
มหนึ่งอะนะที่โรงเรียนเลยเหรอ
ห้องน้ำโรงเรียน
แล้วครูเขากำลังสอนสอนอยู่มึงก็สอย
เลิกเรียนแล้ว
อ๋อกับคุณครูเนี่ยนะ
นักเรียนด้วยกัน
อ๋อ อันนี้ก็คือครั้งแรกอายุสิบสามเลยเราตะล่อมเขาว่าไงเพราะตอนนั้นทุกคนมันต้องเด็ก
ใช่ครับ พาไปเข้าห้องน้ำหน่อย
แล้วอีนั่นก็เดินไป
เดินไป
อีนั่นก็มันใจง่ายจังวะ
เขาเป็นรุ่นพี่
อย่าให้รู้เลยนะ
เขามีคำใบ้มาแล้วบอกว่าเป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่
อ๋อเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่มอะไร
มหก
โอ้โห
โอ้โหเราก็เย่งเลยเหรอตั้งแต่มหนึ่งอะนะ
ประสบการณ์เขาเยอะกว่า ตัวเท่ากันตอนนั้นตัวเท่ากัน
เอา
พี่เขาไซส์อยู่เหมือนกันแหละ
จริงเหรอแสดงว่าตอนเด็กเราก็ฮอตตอนนี้ฮอตไหม
ครับ ไม่เท่าไหร่ครับ
มีคนเข้ามาจีบเยอะปะ
ไม่มีครับ
แสดงว่าใครเข้ามาจีบเราก็ ignore เลยเราก็ไม่เอาเลยแสดงว่าเป็นคนฮอตในระดับหนึ่งแต่ก็ชอบจีบเขามากกว่า
ไม่เอา ใช่ครับ
คนคุยมีไหมตอนนี้
มีครับ
ประมาณ
คุณไม่ได้
อดีต
ห้าหกคน
เคยคบมากสุดกี่คนที่เรียกว่าแฟนเลยเนี่ยแล้วมึงจำชื่อเขาได้หมดเลยเหรอ
สี่ครับ ไม่ครับ
มีเทคนิคเรียกไหม
ตัวเอง
<laughs> ใครนะคะถ้าเป็นแฟนไอ้แบงค์แล้วถ้าเขาเรียกว่าตัวเองมึงไม่ใช่หนึ่งในตองอูแล้วเคยรถไฟชนกันไหม
เคยครับ
แล้วทำยังไงตอนนั้น
ปล่อยเลยครับ
ก็ตีกันไปเลยเคยมีคนตบกันแย่งเราปะ
ไม่มีไม่มีครับ
แล้วเราเคยตบกับคนอื่นแย่ง
ไม่
อ๋อไม่เคยโอเคไม่ได้ตบ <laughs> มึงเขาก็ถือว่าเป็นแบบผู้ชายขี้เล่นน่ารักน่ารักอ่ะแบงค์อยากจะบอกกับคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนแบงค์ยังไง
ก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับแค่คุยกันโอเคก็พอไม่งี่เง่า
อ่าไม่ต้องมีอะไรเลยเข้ามาก็ได้ไม่ต้องไม่มีจะมีเดินมาเลยก็ได้
ครับแค่นี้ ไม่ต้องมีอะไรเลยครับ ก็ได้ครับถ้าคุยกันโอเค
เอออาถือว่าเปิดกว้าง <laughs> ก็ถือว่าชอบเป็นคนที่แบบคุยกันรู้เรื่องมากกว่าเพราะอายุก็เยอะแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมนั่นแหละก็ย้ำอีกหนึ่งรอบถ้าสมมุติว่าแบงค์อยากจะหาความสัมพันธ์หรืออยากจะหาเพื่อนหาอะไรก็โหลดแอปนี้มาเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
HelloYo นะคะก็มีทุกห้องเลยใครสนใจนะคะอยากจะลองคุยดูก็เข้าไปที่แอปนี้ได้เลยเดี๋ยวจะโหลดลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลยนี่จะบอกว่าคุยได้ทุกเรื่องไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้แล้วถ้ามันถูกใจเดี๋ยวมันค่อยว่ากันใน step ต่อไปอันนี้ก็เริ่มจากการคุยก่อนจะบอกว่าแอปนี้ไม่ใช่แอปสิบแปดบวกไม่ว่าหนูจะคุยเรื่องเกมเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์การแสดงโชว์อะไรก็ได้หมดเลยและจะบอกว่าไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่เว็บพนันเราไม่ยุ่งกับพนันอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ครับ
ไพ่เพยเราไม่เล่นเลย
ไม่ครับ
ยาเยอะไม่ซื้อเลยเพื่อนครับ <laughs>
ไม่ซื้อครับขอเพื่อนอย่างเดียว
อ่ะให้แบงค์ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยช่องทางติดต่อแบงค์เบียร์อะไรบ้าง
ก็มี Facebook ครับแบงค์ธนกิจแล้วก็ TikTok แบงค์ธนกิจ
แบงค์ธนกิจ อืม
underscore หนึ่งเก้าเก้าหก
ก็สมมติถ้าเขาทักไปจีบก็คุยได้
ก็คุยครับ
แล้วบอกแฟนไหม
ก็บอกครับ
บอกว่าตอนแรหน้ามึงมันไม่บอกแน่
บอกว่า บอกว่า บอกบอกครับ
บอกแล้วก็คุยต่อไหม
ก็คุยต่อครับ
แล้วถ้าแฟนบอกแบงค์เธอไม่ต้องคุยฉันไม่โอเค
ก็ไม่คุยครับ
จริงเหรอเป็นคนดีเหรอ
ไม่คุยกับแฟนครับไปคุย
<laughs> สงสารแฟนมึงกับแม่มากตอนนี้เพราะแม่มึงก็ไม่เล่นมุกด้วยอ่ะทรง เอ อี พี นี้ก็คือแซ่บมากนะคะใครสนใจอยากจะลองคุยในแอป HelloYo ก็เข้าไปก่อนนะคะหรือว่าใครอยากจะติดตามน้องแบงค์มี TikTok ด้วยเราเจอกันได้ยังไงนะตอนนั้นนะ
TikTok ครับ
ใช่ป่ะพี่ทักไป
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราเมินอ่ะวันนั้นอ่ะเราเป็นอะไรอ่ะ
ตอบคอมเมนต์ไม่ทันครับ
จริงเหรอโอ้โหฮอตไอ้สัสตอนแรกเราก็ตกใจว่าไม่คิดว่าจะทักมาเพราะว่าแบบคนก็ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นแบงค์ชักเข้าอยู่มั้งด้วยไม่ชักพี่ชักพี่ชักวันนั้นพี่ชัก
ไม่ได้ช้าครับ
<laughs> ทรง เอ อี พี ต่อไปจะเป็นใครกูมีกลิ่นว่าทรง เอ อี พี ต่อไปเนี่ยไม่ขึ้นทวิตก็ขึ้นโรงพักเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะสำหรับวันนี้สวัสดี เขาก็ชวนคุยได้นะอ่ะมาห้องเขาบอกว่าธรรมะได้ด้วยนี่ใช่ป่ะฟังธรรมะแบบจริงจังเลยอ่ะไหนลองดูสิ
เอ่อไปได้แล้วค่ะฮัลโหลไปได้แล้วค่ะทุกคน
พูดเนอะมากคนที่ไหนเนี่ย
ควยเล็กหรือควยใหญ่อะ
อ๋อ ไม่ได้อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้แต่เราในบอกไม่มีสิบแปดบวกไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋อมันก็มีหลายคนหลายห้องเลยนะเนี่ย
อ๋อก็ มาพาไปหาหน่อยดิพาไปหาพี่ไบร์ทหน่อย
แล้วมัน แล้วมันก็มาสร้าง เราตกมาตั้งไอ้
เสียงเสียงเหมือนกาล่าเลย
อ่ะคน โอ้ยคนนี้หล่อนะ